ชวบแฮปแฮปสวัสดีเศรษฐีห้าพันหนึ่งนะเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับ พี พี นะครับ มีรถเนี่ยสวยหรูนะครับ แล้วก็ไม่แพงนะมานำเสนอกันนะครับผม ขอรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งครับผม วันนี้นะครับเรามีเป็น Toyota Harrier นะครับผม ปี สองพันสี่ ออโต้ สามจุดศูนย์ เบนซินสวยๆเลยนะเพื่อนนะ ล้อแม็กเนี่ยนะครับ ยางใหม่นะ น่าจะปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลยนะครับ ใหม่มากๆนะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ สีดำนี่หายากนะครับ แล้วภายในดำเนี่ยหายากกว่านะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยนะเพื่อนๆนะ ทะเบียน เศรษฐี ห้าพันหนึ่ง ให้ไปด้วยเลยนะจ๊ะ สีดำเงางามวบแวบบูบิบนะครับ สวยๆเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีซันรูฟนะครับ ซันรูฟเนี่ยเป็นสามตอนนะ เปิดปิดได้ปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ มาดูรอบนอกก่อนนะครับ นี่ฮะ อีกหนึ่งฉากละลายใจของเรานะครับ โอ้โหเพื่อนๆจ๋า เล็กซัสนะ เรียบหรู ดูแพงแต่ราคาถูก ขอดูภายในครับน้องโดโด้ครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่ฮะ เดอะมอลล์ล็อกนะครับ เซ็นทรัลไม่ไปรถติดฮะ มีล็อกกระจกด้วยนะครับผม เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ น้องโดโด้เดี๋ยวปรับให้พี่ดูนิดนึงครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเพื่อนๆนะ น้องโดโด้เดี๋ยวมาปรับให้ เอฟ ซี ดูนิดนึงนะครับ เดินหน้าก่อนครับ ถอยหลังครับ อ่าเอียงเบาะครับผม อืม สนุกไหม ได้อยู่นะ <laughs> อันนี้มีดันก้นด้วยนะเพื่อนๆนะนะครับผม แล้วก็เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน แล้วก็ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วย ความพิเศษของ Harrier คันนี้นะครับ เวลาเราเสียบกุญแจเนี่ยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะหล่นมาเองนะครับ แล้วแต่ว่าเราจอดปุ๊บเราดับเครื่องเนี่ยพวงมาลัยจะยกขึ้นเอง กันเวลาโดนขาครับบางทีคนยุโรปบางทีเขาตัวใหญ่กว่าเราเนอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับเป็นยังไงบ้าง เนี่ยฮะ พอเราเสียบกุญแจปุ๊บ นี่ฮะ จะลงมาออโต้เลยนะครับ พอเราสตาร์ทรถนะครับ เรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานแล้ว พอเราดับเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ น้องโดดับเครื่องยนต์หน่อยครับ ดึงกุญแจออกมา นี่ฮะ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะ อ่ะ สตาร์ทครั้งนึงครับผม ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย นี่ครับ นอกจากจะปรับลงมาแล้ว มียื่นออกมาออโต้ด้วยนะครับผม อ่ะดูพร้อมกันฮะ มีพวก cruise control ด้วยนะครับเรือนมงเรือนไมล์สวยนะครับ แล้วก็ไมล์วิ่งมาแค่แสนเจ็ดเศษเบาะหนังนี่สวยงามนะ นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เบาะหนังสวยลายไม้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งรถกันแผงข้างประตูก็เรียบร้อยนะครับไฟสองเท้ายังใช้งานได้นะครับแล้วก็ลายไม้ยังสวยอยู่สวิตช์กระจกเรียบร้อยซอกมุมประตูเดิมนะเพื่อนๆนะ คอนโซลสวยช่องแอร์เรียบร้อย เอ บี เอส แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่เลยที่บอก หน้าจอเป็นดิจิตอลนะฮะเนี่ยปรับแอร์ดิจิตอลแล้วก็มีไล่ฝ้าด้วยนะครับผมเนี่ย ครับจอเป็น Android นะฮะแล้วก็ หัวเกียร์ สวยงามนะครับแล้วก็ที่เก็บของก็ยังใช้งานได้อยู่พนักแขนใช้งานได้นะครับไฟส่องแผนที่เป็นไงบ้างครับน้องโดโดครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวมาดูซันรูฟกันครับน้องโดโดครับเปิดสไลด์ on ในก่อนนะ โอเค standby ไว้นะครับปุ่มนี้มีสองปุ่มนะเพื่อนๆนะครับปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นแค่กระดกรับลมธรรมดานะครับน้องโดเปิดให้พี่ดูนิดนึงฮะ นี่ครับ อ่าล็อกแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกที่สองเนี่ยเรากดเบาๆเนี่ยทีหนึ่งละค้างไว้นะฮะ ปึ๊บแล้วปล่อยเลย นี่ฮะปล่อยมือปุ๊บจะเป็นออโต้เพื่อนๆนี่ครับ สรุปหนึ่งสอง สามบาน ยังแรม ใช้งานได้ปกติมอเตอร์ยังดีอยู่เลยนะครับผมเป็นไงบ้างสะดวกดีไหมลมเย็นไหม <laughs> โอเคน้องโดโดปิดเลยครับเวลากดปิดก็เป็นออโต้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะกดค้างนิดนึงแล้วก็ปล่อยนะครับนี่ฮะพอปล่อยปุ๊บ ปิดออโต้เลยนะจ๊ะนี่ ยังเจ๋งชุบ ชึบชึบเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็มาปรับตรงตัวแรกนะครับจะกดครั้งอีกครั้งหนึ่ง ก็ลงปกติเลยนะครับผมแหม นะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าฝั่งนี้เมื่อกี้น้องโดโดให้ดูแล้วนะครับว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เอ บี เอส เนี่ย แอร์แบ็ก สี่ใบนะหนึ่ง สองแล้วก็ปีกเบาะสาม สี่ด้วย นะครับ แถวสองนะครับก็เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะ ช่องแอร์หลังก็ยังสวยงามอยู่นะครับ เบาะหลังด้านหน้าคู่หน้าก็ยังไม่มีขาดนะครับนะครับแล้วพนักแขนเป็นไงบ้าง
สวยงาม
พนักแขนก็ใช้งานได้นะครับแล้วก็ลายไม้ยังใช้ได้อยู่ ที่วางแก้วน้ำนะจ๊ะตัวนี้บอกว่าพับเบาะลงได้สไลด์ไปดูนึงครับ อ๋อสามารถเลื่อนหน้าได้ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วพอเรายกตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะนี่เพื่อนนะ อ๋อพับเบาะแล้วก็สามารถที่ยกขึ้นแล้วก็มีพื้นที่มากขึ้นด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดก่อน ชึบ เราไปด้านหลังกันดีกว่า ขอดูท้ายสักนิดนึงครับน้องโดโด้ครับผม ท้ายก็ถือว่ากว้างขวางเลยเพื่อนๆนะ เบาะหลังที่บอกไว้นะครับสามารถพับได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยนะตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อนี่ฮะแม่แรงนะครับแล้วก็ เก็บเข้าเก็บของได้นะครับผมอ่ะไปห้องเครื่องกันฝาท้ายก็ปิดออโต้ด้วยนะครับขอดูนิดนึงฮะ แหม่เบาแรงไปเยอะครับสำหรับคุณแม่บ้านนะสบายๆกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เราสามารถเปิดปิดจากรีโมทได้นะน้องโดโด้นะสามารถเปิดและปิดจากที่รีโมทได้เลยนะครับฝาท้ายเนี่ยอัตโนมัติห้องเครื่องเลยจ้ะ ห้องเครื่องก็ถือว่าสวยงามอย่างมากๆนะ นี่ฮะคานหน้า นะครับฝาหม้อน้ำนะฮะ ทุกอย่างถือว่าเดิมมากนะสติกเกอร์เนี่ยเพื่อนๆ เอ บี เอส นะครับ สวยเดิม ลืมบอกไปเพื่อนๆ ฝาเครื่องก็สวยนะครับ นี่ฮะ แบตเตอรี่นะครับอเมรอน ใหม่ๆ แกะกล่องมาเลยนะจ๊ะพ่อบ้านเปลี่ยนเองกับมือเลยนะครับผมอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว ยนโฉมดีกว่า อันนี้ไม่แตะไม่ได้ฮะ น้องโดโดครับ แตะแล้วก็ปิดเองไม่ใช่เหรอ <laughs> Toyota Harrier นะครับผม สวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะเบนซินนะครับ สวยจริงๆนะฮะ รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ เรียบหรู ดูแพงแต่ราคาถูกเพื่อนๆ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อีกสักครั้งนะครับ Toyota Harrier เพื่อนๆนะ สวยๆเลยนะครับ ออโต้นะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย แล้วก็เป็นซันรูฟสามช่องด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าไม่แพงเลยเพื่อนๆนะครับวันนี้มีรีวิวอีกประมาณ สามถึงสี่ คันเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ คันนี้รับไปเลยแค่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลยเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เจอต่อ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเรากันด้วยนะครับ และฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ที่ช่อง พี พี Auto Car ทู Channel นะครับผม และอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะรับชมรถใหม่ได้ก่อนใคร แล้วก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับ เรามีมาลงขายดูทุกวันนะครับ เพจร้านนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ พี พี Auto Car ทู ขอบคุณครับ